อีกตัวหนึ่งนะคะถือว่าเป็นตัวอนาคตของ Unicity เลยค่ะ ตัวนี้เรียกว่า BIOS Life ค่ะ ต้องให้ดูว่าตัวนี้ที่เป็นอนาคตของ Unicity เนื่องมาจากว่าโรคหัวใจแล้วหลอดเลือดตีบตันค่ะ เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งในโลก แล้วก็เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน มันเกิดจากการที่คุณมีคอเลสเตอรอลสูง จะเริ่มมาแบบนี้ แล้วก็วันหนึ่งคอเลสเตอรอลมันจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น ผลที่เกิดขึ้นนี่คือเส้นเลือดของคุณนะคะ แทนที่มันจะไหลเวียนเป็นปกติ มันก็จะไหลเวียนได้น้อยลง เหมือนสายยางนะคะ ที่คุณฉีดน้ำออกไปได้ไม่เต็มที่ แล้วต้องมีอาการตีบหรือบีบ ผลสุดท้ายก็คือว่าเลือดมันไม่สามารถไหลเวียนสะดวก มันก็จะก่อให้เกิดเรื่องความดันโลหิตสูง เมื่อความดันโลหิตสูงปุ๊บ มันก็จะตกกลับมาที่หัวใจ ผลที่เกิดคือกล้ามเนื้อหัวใจของคุณก็อ่อนแรงเพราะทำงานหนักขึ้น วันหนึ่ง กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง หัวใจอาจจะโต ลิ้นหัวใจอาจจะรั่ว แล้วก็ถ้าเกิดมันตีบหรือวันหนึ่งมันปิดสนิทเลย แล้วไม่สามารถไหลเวียนได้ คุณอาจจะเป็นหัวใจ heart attack หรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันได้ แล้วคอเลสเตอรอลเหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดมันตีบตันหัวใจก็เป็นหัวใจวาย แต่ถ้าหลอดเลือดมันไปตีบตันในสมอง เป็นอะไรคะ เส้นเลือดแตกในสมอง เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ น่ากลัวมากนะคะ นี่คือข้อเสียของการเป็นคอเลสเตอรอลสูงนะคะ แต่ถ้าคุณยังจะต้องทานยาทั่วๆไปของหมอ คุณก็ยังมีภาวะความเสี่ยงกับการเป็นโรคของมะเร็งตับอยู่นั่นเองนะคะ BIOS Life ของเรา ผลิตขึ้นมานะคะ จากอ้อยในคิวบานะคะ แล้วก็เก๊กฮวยจากคิวบาด้วยนะคะ เป็นไฟเบอร์นะคะ เป็นไฟเบอร์ชนิดละลายในน้ำนะคะ ที่จะไม่ก่อให้เกิดการอุดตันในลำไส้ด้วย แล้วจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงกับอวัยวะอื่นในร่างกายนะคะ เขาจะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ ลดปริมาณไขมันเลวแล้วก็เพิ่มปริมาณไขมันดีนะคะ จะป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน มะเร็งลำไส้ จะทำให้ระบบการขับถ่ายของคุณดีนะคะ แล้วก็ท้องไม่ผูกด้วยนะคะ ป้องกันริดสีดวงทวาร เพราะว่ามีกากใยอาหารทำให้คุณถ่ายได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักโดยวิธีธรรมชาตินะคะ มีลูกค้าที่ทาน BIOS Life เข้าไปเนี่ยนะคะ สามารถลดน้ำหนักได้ถึงสามเดือนหกกิโล เนื่องจากว่าพอลดปริมาณไขมันในร่างกายปุ๊บนะคะ เขาก็ช่วยลดไขมันจากตับ แล้วก็ไขมันที่สะสมในรอบๆเอวได้ด้วยนะคะแต่หลักๆเวลาที่คุณจะแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับใครสักคน เน้นเลยนะคะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงกับอวัยวะอื่นในร่างกายของคุณนะคะ ตัวถัดมานะคะ เราก็ยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์หมวดการบำรุงผิวอีกหลายตัวด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคลนมาร์กหน้านะคะ เรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม แล้วก็เรื่องของชุดบำรุงผลิตภัณฑ์ ผิวหน้าพื้นฐานของเราหรือว่าชุด B นั่นเองนะคะเป็นตระกูลพวก เอ บี Glow นะคะ Aboriginal Glow ทั้งสบู่ลดการอักเสบสิวของสิวนะคะแล้วก็ครีมที่ช่วยแต้มลดการอักเสบของสิวได้ด้วยแต่ตัวนี้ค่ะที่อยากจะแนะนำชัดๆเลยที่พูดไปแล้วนะคะโคลนมาสก์หน้าหรือ Mineral Mask นะคะตัวนี้เนี่ยทำตลาดได้ดีมากเลยเวลาคุณไปพอกหน้าให้ใครนะคะเน้นว่าให้พอกครึ่งหน้าให้เขาเห็นนะคะบอกเลยว่า ยกกระชับหน้าภายใน ยี่สิบ นาทีโดยไม่ต้องศัลยกรรมนะคะทำง่ายๆบอกนะคะว่าคุณป้าคะเดี๋ยวหนูจะมาทดลองพอกหน้าให้ฟรีครึ่งหน้าค่ะเราก็ไปเลยค่ะพอกให้ลูกค้าฟรีครึ่งหน้าเป็นไงคะคุณป้าคุณป้าบอกว่าจับมือค่ะพอกเสร็จแล้วห้ามไปไหนเลยนะคะเพราะหน้าข้างหนึ่งที่พอกเสร็จแล้วมันจะโยกกระชับตึงขึ้นไปเบี้ยวเลยอะค่ะอีกข้างหนึ่งมันยังหย่อนอยู่กล้าให้เราออกจากบ้านไปไหมคะไม่กล้าค่ะอีกครึ่งหนึ่งจ่ายสตังค์เลยค่ะนะคะนี่คือการทำตลาดง่ายๆ ให้เห็นผลว่ามันเปรียบเทียบกันได้เลยระหว่างหน้าซ้ายกับหน้าขวานะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวที่บอกว่าทำตลาดได้ดีมากๆเพราะบอกแล้วว่าใครในที่นี้อยากแก่บ้างไหมคะ ไม่มีเนอะทุกคนอยากหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาแต่เชื่อไม่เชื่อคะว่าร่างกายของคนเรามีฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าฮอร์โมนเจริญวัยค่ะตั้งแต่เราเด็กขึ้นมาแล้วโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเราจะผลิตฮอร์โมนเจริญวัยจนกระทั่งต่อเมื่อเราอายุสามสิบขึ้นไปนะคะร่างกายของเราจะเริ่มผลิตฮอร์โมนเจริญวัยในอัตราที่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆสังเกตได้ว่าคุณจะเริ่มกระฉับกระเฉงน้อยลงเวลาเป็นแผลจะหายยากขึ้นนะคะหรือว่าเวลากระโดดโลดเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเคล็ดขัดยอกแล้วนั่นแหละค่ะเราจะมีปริมาณฮอร์โมนเจริญวัยหรือ growth hormone ตัวนี้ในอัตราที่ลดลงเมื่อเราถึงวัยที่เป็นหมดประจำเดือนหรือว่าวัยทองนั่นมันทำให้เรารู้สึกเกิดอาการหงุดหงิดนะคะหรือว่าแบบตัวร้อนๆหนาวๆค่ะ บางคนบอกว่าถ้ารวยต้องบินไปฉีด growth hormone ถึงอเมริกาค่ะแต่ฮอร์โมนพวกนั้นเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ค่ะซึ่งเป็นสารเคมีเวลาฉีดเข้าไปหน้าแข้งหรือว่าฉีดใต้ลิ้นนั่นไม่ใช่ฮอร์โมนจากธรรมชาติค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Unicity ของเรามีตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Enjuvenate นะคะหรือเราเรียกภาษาไทยว่าตัวตึงค่ะตึงทุกส่วนยกเว้นหู นะคะ Enjuvenate นะคะไม่ใช่ฮอร์โมนแต่เป็นโปรตีนสกัดเข้มข้นจากไข่แดงและถั่วขาวนะคะจากไข่แดงและถั่วขาวที่มีปริมาณโปรตีนในระดับสูงซึ่งเมื่อคุณทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปกระตุ้น ต่อมใต้สมองนะคะ ให้ผลิต growth hormone ในระหว่างที่คุณหลับ แล้วร่างกายของคุณก็จะมีการปรับตัว มี growth hormone เพิ่มขึ้น ผลที่ได้รับก็คือว่าจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กระชับตึง มีคอลลาเจนเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดเซลลูไลท์นะคะ คุณจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนเป็นหนุ่มสาว จะยกกระชับใบหน้าลดรอยเหี่ยวย่นนะคะ เอวจะมาสะโพกนี่เป็นสะโพกเอวเป็นเอวหน้าอกเนี่ยจะแบบตึงยกขึ้นเลยนะคะ คุณผู้หญิงดูง่ายๆ สังเกตก่อนทาน เอาสายวัดวัดจากหัวไหล่ถึงยอดอก ได้ระยะทางเท่าไหร่จดไว้นะคะ พอทานครบไปแล้วหนึ่งเดือนเอาสายวัดมาวัดอีกครั้งหนึ่ง ดูระยะทางค่ะว่ามันจะสั้นลง เพราะว่ามันจะกระชับแล้วก็ยกขึ้น คุณผู้ชายคุณดูได้ในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศนะคะ อันนี้จะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยทุกครั้ง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาครอบครัวร้าวฉานได้ การทาน Enjuvenate นะคะ จะช่วยฟื้นสายฟื้นฟูสายตา สมองความจำภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยให้คุณหลับสนิทได้ด้วยนะคะ ที่บอกเมื่อสักครู่ว่าจะช่วยทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้ทำยังไงบ้าง เวลาทาน Enjuvenate การทานง่ายๆนะคะหนึ่งกระปุกจะทานได้หนึ่งเดือนค่ะ เราก็เริ่มทานวันเว้นวันนะคะหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันหนึ่งวันหยุดหนึ่งวัน ถ้าสามีภรรยาทานนัดกันทานให้ตรงวันแล้วครอบครัวจะอบอุ่นค่ะ อย่าทานคนละวันกัน เพราะอาจจะทำให้ครอบครัวร้าวฉานได้นะคะ โอ้โห เป็นไงคะ ฟังแล้วอยากทานเลยไหมคะ ไหนใครอยากทาน Enjuvenate บ้างคะ ยกเลยใช่ไหมคะ ดูหน้าสาวๆยังไม่แก่กันเลยเนาะแต่ถูกต้องค่ะ เราต้องป้องกันเอาไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทาน Enjuvenate ต้องทานให้ตรงวันกันทั้งสามีภรรยาด้วยนะคะค่ะ แล้วก็หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้เคล็ดลับในเรื่องของตัวอย่างผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่จะมาดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้สมบูรณ์แล้วก็สร้างความอบอุ่นในครอบครัวของคุณได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาพบกับช่วงที่สองต่อไปกันเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพ